ครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมฟ้ามีชัยดาบรันสารคามครับ
ครับชกคู่เอกในช่วงสองนะไลฟ์สดผ่าน
ครับ
Facebook Live นะครับแฟนเพจมวยเด็ด 789
ครับ
เราก็ซ้อมอยู่ค่าย
ดาบรันสารคามครับ
อ่าซ้อมกี่วันไฟต์นี้
ก็สองสามอาทิตย์ได้ครับ
สมบูรณ์ทุกอย่าง
ครับ
น้ำหนักตัวมาเท่าไหร่วันนี้
มาเกินจุดสามครับ
ครับลดแป๊บเดียวเนาะวันนี้คึกคักเลย
ครับ
มวยค่ายผู้กองลานชกสามคน มีใครบ้างเนี่ย
มีแก่นนครแล้วก็มังกรเพชรครับ
อ่ามังกรเพชรก็ตัดเชือกมวยรอบ
ครับ
นะครับ น้ำหนักไม่มีใครมีปัญหาเลยนะ
ครับ
สบายสบายๆทุกคน แล้วการฟิตซ้อมเนี่ยเราปล้ำกับใครบ้างในค่าย
ร่วมกับพี่เพชรนิรันดร์แล้วก็ชัดชัยครับ
อ่าโอ้โห
แล้วก็พี่โล่เงินครับ
โอ้โห ปล้ำกับ big name ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
อ่ากับมวยเกรดเอทั้งนั้นเลย แล้ววันนี้เจอกับ
เพชรศักดาครับ
เพชรศักดาเขาฝีมือ
ครับ
เขาบอกเข่าได้นิดหน่อย ส่วนเรานี่
เข่าหน้าเดียวแล้ว
เฮ้ยแต่หลังๆฝีมือนะ
ก็มีเสริมมาบ้างครับ
ที่ไปต่อยบุรีรัมย์เนี่ยฝีมือด้วยที่ต่อยกับใครนะ
ฉลามขาวครับ
ฉลฉลามขาวกลายเป็นมวยฝีมือเฉยเลย
ครับ ก็มีเสริมมาบ้างครับ
อ๋อ มีเพิ่มเติมนะ
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้วางแผนไว้ยังไงดีหรือก็ต้องปั้ม
ก็ตามเกมครับ
อ่า ดูก่อน
ครับ
ดูก่อนว่าฝีมือสู้ได้ไหม
ครับ
ถ้าฝีมือสู้ไม่ได้ปั้มเลย
ครับ
ทุกอย่างสมบูรณ์หมด
ครับ
เราคือมวยในรายการใช่ไหมปกติไม่ไม่ได้เป็นมวยแทนอะไร
ครับ ครับ
อ่าดูเนื้อตัวยอดเยี่ยมเลยครับ ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างอะ
ก็ชนะฉลามขาวแล้วก็ชนะน็อกสุรศักดิ์ครับ
อ่า วันนั้นนี่บวกน็อกที่นี่นี่
ครับ
เขามีแผลแตกด้วยนะ
ครับ
นะครับ อ่าส่งท้ายปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
จากจังหวัด
มหาสารคามครับ
ไปปล่อยกี่กิโล
หกสิบสามครับ
หกสิบสามอ่าพูดอะไรกับแฟนมวยทางบ้านนิดนึงครับ
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมาสู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค
ครับ
ทีเด็ดไหมเนี่ย
ครับ
นี่นะครับ อ่ะ ติดตามกันนะครับ ครับ แนะนำตัวหน่อยครับน้องชาย
ผมสวัสดีครับผมเพชรศักดามราชสุรินทร์ครับ
อ่า ขออีกทีชื่ออะไรนะครับ
เพชรศักดาม
เพชรอ๋อ
ราชภัฏสุรินทร์ครับ
โอเค เพชรศักดามราชภัฏสุรินทร์นะครับ ผลงานล่าสุดต่อยใครไว้
คือกล้องครับ
คือกล้องไหน
คือสองพี่น้องครับ
อ๋อ เป็นไง
ชนะครับ
ที่บุรีรัมย์ปะอ๋อ
ครับ
วันนั้นชนะยังไงอะ
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนก็เราเป็นมวยเข่า
ไม่ครับฝีมือครับ
ฝีมือ เขาเดินเข้ามา
ครับ
แล้วก็ดักเตะดักต่อยชนะไป
ครับ
แล้วการฟิตซ้อมซ้อมอยู่ไหนครับ
อยู่มราชสุรินทร์ครับ
อ่าอยู่ใครบ้าง
เพชรไทยแลนด์นำโทนสุรินทร์
อ๋อ
เดนาโพครับ
อ๋อ อยู่ด้วยกัน พวกเวทไทยแลนด์ปั้มด้วยกัน วันนี้น้ำหนักตัวมาเท่าไหร่
มาร้อยสามสิบครับรถปอนด์หนึ่งครับ
วันวันนี้ ลดเท่าไหร่ อ๋อลดปอนด์หนึ่งวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเก้าเคยเจอไหมคู่ชกเนี่ย
ครับ ไม่เคยครับ
คู่ชกใครอ่ะ
ฟ้ามีชัยครับ
ฟ้ามีชัยดาบรันสารคาม เขามวยประเภทฝีมือได้ เข่าเขาก็ได้
เขาอะไรครับ
เรานี่ฝีมืออย่างเดียว
ครับ
หรือเข่าก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้ได้หน่อยๆครับ
อ๋อ ได้นิดหน่อยแต่ชอบฝีมือมากกว่า ขวาหรือซ้ายเนี่ย
ทั้งสองครับ
เตะซ้ายได้เตะขวาได้
ครับ
แล้ววันนี้วางแผนไว้ยังไง
แค่ว่าเอาบนเวทีครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวบนเวทีค่อยว่ากัน ทุกอย่างพร้อมหมดเลย เราเป็นมวยในรายการปกติ
ครับ
ใช่ไหมรู้ตัวกี่วันที่จะชกวันนี้
เดือนเกือบเดือนครับ
โอ้โห รู้ตัวนานนี่นะครับ อ่าดูเนื้อตัวหน่อย ร่างกายยอดเยี่ยมนะ
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าครับ
จากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยกี่กิโลกรัม
หกสิบสี่ครับ
รถไฟนี้สามโล หรือกว่า
ห้าโล
โอ้ห้าโลเลยเหรอ
สี่โลห้าโลสี่โลกว่า
สี่โลประมาณสี่โลกว่า
สี่โลแปด
โอเคอาฝากแฟนมวยนิดนึงครับ
ครับวันนี้ผมเพชรดามราชสุรินทร์ก็จะทำให้เต็มที่ครับผมครับ
ครับ เพชรศักดานะ อ่าคู่เอกช่วงสองครับ